โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะผมซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไป ตะลุย Nether กัน นะคะผม ซึ่ง หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปไปเนาะไม่ค่อยมีคนดูเลยก็เศร้าอยู่นะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนผมได้มา ทำเป็นรั้วต่อเติมเพิ่มเติม แล้วก็ทำฟาร์มข้าวตรงนี้กับอ่า sugar cane กับน้ำ infinity ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ทำทางเดินไปตรงเหมืองกับบ้านเก่าเรานิดนึงนะครับผมแล้วก็ได้ไปสู้กับเจ้ากองโจรมาก็ได้เจ้าตัวนี้มาเลยนะครับ ก็เศร้าอยู่นะทุกคน คนดูหายไปไหนหมดไม่รู้คลิปที่แล้วนะทุกคน อี พี ที่สองเนาะ เอ้ยไม่ใช่ อี พี ที่สามนะครับ เออเศร้าอยู่นะทุกคนก็รู้สึกท้อนิดนึงนะ แต่ก็เล่นต่อนะครับทุกคน ก็อย่างน้อยก็มีคนดูเราตั้งหนึ่งร้อยกว่าคนเกือบจะสองร้อยนะครับ อันนี้คือพูดปลอบใจตัวเอง <laughs> นะ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราบอบบางมากทุกคน เรามีเหล็ก คือผมได้ไปทำเหล็กมาเพิ่ม ไปเอาเหล็กมาเพิ่มนะ ก็ได้มาประมาณแค่นี้เองนะทุกคน ได้มาไม่ค่อยเยอะนะ ดังนั้นตัวเราจึงบอบบางมากๆ ผมก็เลยจะทำชุดเกราะอย่างเดียวนะ ทำแค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า นมวัวนี้คือผมเอามาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงอะ ลดสถานะนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีสถานะอะไรแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ เป็นเจ้า อ่า โต๊ะ enchant ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ enchant อุปกรณ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าในการไป Nether ครั้งนี้ผมควรที่จะเอาธนูไปด้วย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาเส้นด้ายก่อน เรามีเส้นด้ายไหมเนี่ย ผมเปิดกล่องมันกันเลยทีเดียว ไม่มี นะ มีไหมเนี่ย มีอีกไหม อุ้ย มี พอดีเป๊ะสามอันเลยนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเก็บของข้างในก่อน ของในตัวค่อนข้างที่จะรกนะ โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะไปสำรวจหมู่บ้านมาใช่ไหมทุกคน คือผมอ่ะอัดคลิปไปแล้ว ไปสำรวจหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านมันเล็กมากเลยก็เลยไม่ได้มีอะไรให้ผมสำรวจเลยนะทุกคน มันเล็กแบบเล็กมากอะมีบ้าน สามสี่ หลัง ห้าหกหลังเองมั้งน่ะ ห้าประมาณ สี่ถึงห้า หลังนะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยทุกคน นะ ก็เลยแบบไม่มีอะไรให้สำรวจเลยนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำเจ้าโต๊ะ enchant ใช่ไหมทุกคน วิธีการทำโต๊ะ enchant เนี่ย เราต้องใช้ diamond นะทุกคน สองเม็ด ไม่ใช่สองเม็ดดิ เออ สองเม็ดนะทุกคน ตึงตึงนะ แล้วเราก็จะต้องใช้ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน Obsidian เออ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานลืมชื่อไปหมดแล้วนะ ก็คือวิธีการทำก็คือทำแบบ อ่ะ พิมพ์ค้นหาไปเลยดีกว่า มีไหมเนี่ย ทำไมมันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตเปิด search Google ก่อนนะทุกคน วิธีการทำเนี่ยนะครับทุกคน เราต้องใช้ diamond สองก้อน สองเม็ดนะทุกคน แล้วก็ obsidian สี่เม็ด สี่ก้อน เออ แล้วก็หนังสือนะ ซึ่ง อ่า เราต้องการทำหนังสือก่อนใช่ไหมทุกคน หนังสือ book book ทำไงแล้วนะ เราต้องใช้หนังใช่ไหมเรามีหนังบ้างไหมเนี่ยทุกคน เราไม่มีหนังเลยเหรอ เปิดกล่องมันกันเลยทีเดียว อ่ะ อุ๊ย มีตั้งเยอะ สิบเอ็ด อัน เยอะไหมเนี่ย เออ ทำไมผมค้นหาอะไรไม่ค่อยจะค้นหาเจอเลย อ่ะ ที่รู้คือเราต้องใช้ sugar cane ในการทำกระดาษด้วย คือบางทีเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นาน อาจจะต้องแบบ อ่า จำไม่ได้นิดนึงนะทุกคน แต่เขียวๆเยอะมาก นะ อ่ะ ปักไฟซะหน่อยเออ ทุกคนตรงนี้มันมืดนะ ปักไฟก่อน โอเค เดี๋ยวเราทำกระดาษด้วยนะทุกคน กระดาษ กระดาษนะทุกคน กระดาษ ซึบอย่างนี้กระดาษนะ อ่า เราก็จะทำเจ้าหนังสือได้นะครับ ต่อไปคือ เออ เราต้องการ obsidian นะ obsidian อะไร ซอมบี้ มีปัญหาอะไร มองหน้าหาเรื่องเหรอ อ่ะ โอ้โอ้โอ้ เอาเอาเอา อะไร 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 มองหน้าหาเรื่องเหรอ มาดิ มาดิ เออ มองหน้าหาเรื่องเหรอ อ้าว งง งง เออ มองหน้าหาเรื่อง มีการแบบงงงด้วยนะ ไหนทุกคน creeper อู้ creeper เออ creeper ไม่ไปยุ่งกับมันเนาะ เดี๋ยวมันมาระเบิดบ้านไม่เอา โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ไปเอาลาวาก่อน แต่ปัญหาคือมันมี creeper ตัวหนึ่ง ก็ไม่เข้าใกล้มัน เป็นอันดีที่สุดนะ เรามีบ่อลาวาตรงนี้ใช่ไหม ตึง ตึง อ่า เราก็จะสำเร็จ โอ้ สำเร็จ achievement advancements มาก็คือ hot stuff นะ โอเค รู้สึกมีความเข้าบ้านลำบากมาก อื้อหือกว่าจะเข้าบ้านงั้นผมขออนุญาตทำทางลัดในการเข้าบ้านหน่อยละกัน จึ๊บ อ่า skill parkour นี่คือได้นะ โอเค เราจะเอาน้ำลาวามาอย่างนี้นะ แล้วก็วางตรงมุมอย่างนี้ แล้วก็วางตรงมุมอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ใช้ diamond อ่า obsidian เนี่ยมันต้องใช้ diamond pickaxe ขุดเท่านั้นนะครับ
A few moments later.
โอเค เราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราจะทำไอ้เจ้าตัวนี้กัน อ่า enchanting table อะไรเนี่ยทุกคน ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกบ่อยมากเลย มันจะตกอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เออ ไม่ชอบเลยฝนตก ไม่มีใครชอบหรอกนะฝนตก สำหรับผมคือไม่ชอบนะ โอเค ต่อไปคือเราจะต้องทำชั้นหนังสือด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หก หก สี่ ยี่สิบสี่ เราต้องใช้หนังสือ ยี่สิบสี่ เล่ม แต่ แต่ไม่น่าจะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ยี่สิบสี่ เล่ม เราทำเท่าที่เราทำได้ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ได้สามเล่มเอง เดี๋ยวนะทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องใช้ชั้นหนังสือ ซึ่งชั้นหนังสือ โห ต้องใช้หนังวัวโคตรเยอะเลย แต่ว่าเราช่างมันเถอะทุกคน เรามีแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นละกัน ไม่มีไม้อีก โอ้โห เวรกรรม ตอนนี้ทรัพยากรไม้เราเริ่มจะหมดแล้วนะ อืม บอกเลยว่าทรัพยากรไม้เราเริ่มที่จะหมดกันแล้วนะ อืม เราก็วางไว้ได้ละกัน เอาขึ้นไปวางบนบ้านดีกว่า ไม่อยากตากฝน นี่บ้านเรานะคะ บ้านเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะ ยูดิทัศน์มีความสวยงาม ไหนมาดูหลังบ้านสิ หลังบ้านก็คือ โอ้โห มืดนะทุกคน แล้วก็มีม้าสองตัวยืนมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เออ นะ โอเค อ่ะ วาง หน่อยดิ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ อ่ะ ชั่วคราวไปก่อน มันได้รับอะไรจากตรงนี้ไปบ้างเนี่ย เหมือนไม่ได้รับอะไรไปเลย โอเค เราก็จะ เออ มันต้องใช้แร่ลาพิสด้วยนะทุกคน ลาพิส ลาพิสลาซูลี อ่ะ เอาลาพิสดีกว่า โอ้ย โอ้ย อยู่ไหนนะ ลาพิส อ่า ลาพิสเรามีเต็มบ้านเต็มเมืองนะ เออ ขุดเจอ ขุด ผมขุดก็เจอแต่ลาพิสลาซูลี เต็มเยอะมากเลยนะ โอเค ผมคิดว่าเราจะ enchant ที่ขุดดีกว่า มีอะไรบ้าง Efficiency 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 มัน efficiency เหมือนกันเลย แต่ว่าแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกัน งั้นเราเอาหนึ่งเลเวลก่อนเนาะ ได้ efficiency หนึ่ง เออ ก็ได้ก็ได้ efficiency หนึ่งก็คือขุดเร็วขั้นที่หนึ่งนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราทำธนูกันดีกว่า ธนูนะทุกคน ธนู วิธีการทำธนูเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเอา stick ผมคิดว่าเราควรทำอย่างนี้ดีกว่าไหม ทำไมเราไม่ย้ายของเข้าบ้านให้หมดเนาะ เออ เดี๋ยวก็เข้าเข้าออกออก เข้าเข้าออกออก เสียเวลาชีวิตนะทุกคน ทำไมเราไม่คิดอย่างนี้ได้ตั้งแต่แรกกันนะ เออ อะไรก็ไม่รู้ บ่นคนเดียวด้วยนะ โอเค furnace ปึ้งปึ้ง มีไดมุสาวาปึ้ง ยังไม่หยุดอีก <laughs> โอเคนะ เราก็จะทำธนูกัน เริ่มจากเอา stick ออกมา แล้วต้องใช้ stick ทั้งหมด สาม อันนะครับ stick ตึงตึง แล้วก็ string สาม อัน แล้วก็จะได้ธนูมานั่นเองนะ เดี๋ยวเราขึ้นไป enchant กันดีกว่า นะ โอเค lapis lazuli เรา อ่า unbreaking power อ่ะ เราเอานี้ดีกว่า unbreaking หนึ่งอย่างเดียว ไม่พอใจเลยทุกคน ลูกนี้เอา power ดีกว่า นะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรา enchant นี้ด้วยเลยดีกว่า มีอะไร enchant มาให้หมด เอ๊ะ ประเด็นที่หนึ่ง unbreaking หนึ่ง ดี ดีมาก โอเค ไหนมีอะไรอีก อ่ะ อันนี้แล้วกัน breaking หนึ่ง efficiency ดีกว่า เออ โอเค แค่นี้ก็พอใจแล้ว enchant สิ unbreaking unbreaking อ่ะ unbreaking ก็ได้ ปึ้ง protection หนึ่ง อื้อหือ ตบมือ แปะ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  โอเค ใส่มันเข้าไปนะ โอเค ขออนุญาตเก็บของก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมหินไปสร้าง สร้างแบบ อ่า ที่พักไว้ชั่วคราวนะ เห็น cobblestone ปึ้ง เอามาทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็จะมาทำ อ่า ประตู Nether กันนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มจากเราจะ อู้ อะไรตายตรงนั้นน่ะ เริ่มจากเราจะเอาน้ำไป ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะหล่อทำเป็นประตู Nether หล่อใช้คำว่าหล่อนะทุกคน เพราะว่าเราจะหล่อนั่นเอง หล่อแบบทำเป็นพิมพ์ไปนะ โอเค เดี๋ยวเราย้ายน้ำ infinity ไปด้วยนะ อยากให้มันมีลาวา infinity บ้างนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ปึ้ง ปึ้ง ทำเป็นน้ำ infinity ก่อนนะ อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ้ง นะ แล้วเราก็จะทำเป็นหล่อ เราจะหล่อมันขึ้นมา ทำตรงไหนดีทุกคน ผมคิดว่าเดี๋ยวเราทำในรั้วดีกว่า อะ เอาเป็นว่าเราทำในรั้วใช่ไหม เราเจาะรั้วชั่วคราว <laughs> ก่อนนะ โอเค เริ่มจาก อย่างนี้ก่อน เราจะทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนไปนะทุกคน เราต้องวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอีกห้าร้อยล้านปีนะทุกคนกว่าจะถึง ปึ้ง ปึ้ง ที่เหตุผลที่ผมไม่ขุด ที่ผมไม่ขุดเพราะว่ามันเสียเวลานั่นเองเออทุกคน นะ ก็เลยหล่อมันขึ้นมาถ้าจะง่ายกว่า จึ๊บจึ๊บโอเคถูกต้องแล้วเราก็จะวางลาวาแบบนี้ แล้วก็วางลาวาแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ วางแบบนี้นะ แล้วก็ตักน้ำมา จุ๋ม แล้วก็วาง จิ๋ว อย่างนี้นะ โอ้โห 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 อ่ะ สมมุติว่าเราวาง เออ แบบนี้นะทุกคน ให้มันได้แบบนี้นะ
A few moments later.
อ่า ทุกคน ประตู Nether เราเสร็จแล้วตบมือ แปะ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  โอเค เราจะพอไหมเนี่ยทุกคน คือพอเราไปปุ๊บ เราต้องรีบอุดเลยนะทุกคน ไม่งั้นเจ้าตัวแก๊สมันจะเกิดนะ เราต้องการไม้ขีดไฟในการจุดประตูนั่นเอง อ่า ฟลินต์กับเหล็ก เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของที่มันไม่เกี่ยวข้องก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราเอาบันไดมาด้วยทุกคน เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวเอาไม้มาด้วยนะ โอเค พร้อม เหล็ก พร้อม จริงๆไม่ต้องเอาที่ขุด อันนี้ไปนะทุกคน เผื่อเราตาย โอเค พร้อมไหมเนี่ย เออ โอเค ทุกคน วิธีการทำไม้ขีดไฟคือ เอาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ได้หมดเลยนะทุกคน จะสลับกัน จะอะไรกันก็คือได้หมดนะ แล้วก็จะจุดประตู แทม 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 เดี๋ยว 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 ทุกคน เรายังไม่ได้อุดตรงนี้เลยนี่นา เออ ลืมนะทุกคน แล้วเราก็จะจุดไฟ ไฟ ไฟ จริงๆน้ำเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยใน ใน Nether มันไม่มีประโยชน์นะทุกคน น้ำเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะทุกคน แล้วในเตียง เตียงเนี่ยห้ามเอาไป อ่า เตียงใช่ไหม อ่ะ เราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ห้ามเอาเข้า Nether เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเราวางเตียงปุ๊บ แล้วเรากดนอน มันจะระเบิด อ่ะมาแล้วทุกคนมาแล้ว ทำไมเราเข้าไม่ได้นะ อ้าว นี่ไงทุกคนมาแล้ว โอ้โห ไบโอมนี้ ไบโอมนี้ต้องรีบอุดนะทุกคน อุ้ยทุกคน ทำไมเราต้องมาเจอไบโอมนี้เนี่ย โอ้โห ไบโอมนี้เป็นไบโอมที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอสักเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวรีบอุดก่อน ตึง ตึง โอ้โห เกือบตก โอ้โห เสียวว่าบูบเลย เรารีบอุดก่อนที่เจ้าแก๊สมันจะเกิดนะ เราก็จะได้ยินเสียงบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋ม เหมือนกับว่าแถวนี้อ่ะมันมีลาวา ก็คือแถวนี้มีลาวานะ โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเอากระจกก่อนนะทุกคน เราจะได้มองเห็นแบบทิวทัศน์ข้างนอกเนาะ เออ จะมืดพอดีเลยนะ รู้สึกว่าคอมผมดูเหมือนว่ามันจะร้อนๆ ก็คือแหลกนั่นเองนะ มันมีกระจกไหมเนี่ยทุกคน เหมือนว่าเราจะไม่มีกระจกหรือมีก็ไม่รู้ อ่ะ ดูก่อน อ่ะ มีกระจกนะทุกคน โอเค อ่ะ นอนก่อน นอน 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 โอเค มา เราได้กระจกแล้วนะ เอาประตูนี้เธออยู่ตรงนี้ เราได้กระจกแล้ว เข้าไปเลยกันดีกว่า อ่ะ มาแล้ว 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 เดี๋ยวเราขุด รู้สึกว่าเจ้าแก๊สมันจะไม่เกิดเลยนะทุกคน เออ แก๊สหายไปไหนหมดแล้ว เหมือนว่าเจ้าแก๊สจะไม่เกิดเลยนะ ไหนดูซิทางนี้มีอะไรบ้าง โอ้ แก๊สมันไม่เกิดเลยนะทุกคน เออ แก๊สไม่เกิดเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ อ่า เจ้าตัวนี้คือเจ้า อ่า แมกมานะทุกคน คือมันจะมาทำอะไรเรา อ่ะ เราก็ตีมันก่อนแล้วกัน นี่นะคะทุกคน คือสิ่งที่ทำให้คอมเราแหลกนะ ไอ้เจ้าฝุ่นผงเนี่ย เออ นะทุกคน ก็คือเราสามารถเอาลาวาเนี่ยกลับบ้านได้นะ เออ เจ้าแก๊สไม่เกิดเลย นั่นเป็นเรื่องที่ดี หรือว่าไบโอมนี้แก๊สมันไม่เกิดอยู่แล้วนะ ไบโอมนี้แก๊สน่าจะไม่เกิดอยู่แล้วนะครับทุกคน โอเค อ่า เราสำรวจแถวนี้ดีไหมนะ ไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะทุกคนแถวเนี้ย อืม งั้นเดี๋ยวผมขอไปฆ่าเจ้าแมกมาก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ ขออนุญาตอุดลาวาตรงนี้ก่อน นะ เดี๋ยวตก อันนี้คือแมกมา เราก็จะได้ลูกสมุน แปะ นะ ทำไมเราไม่ได้แมกมาคิว เออทุกคนทำไมผมไม่ได้แมกมาคิวนะ ไว้ไว้ไว้ ปัง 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 ทุกคนผมไม่ได้แมกมาคิวเลยแฮะ อืม ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว ผมขุดเอาเจ้าแมกมาบล็อกกลับบ้านหน่อยดีกว่า นะ โอเค แค่นี้พอ นะครับ โอเค แถวนี้มี มีอะไรให้เราสำรวจไหมเนี่ย ดูเหมือนแถวนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เราสำรวจเลย นะ ไหนดูข้างบนสิ เงียบสงบมาก นะทุกคน แต่ผมสงสัยว่าทำไมผมฆ่าแล้ว ไม่ได้แมกมาคิวเลย นั่นน่ะสินะ อันนี้คือผมงงเลยนะทุกคน แมกมาเนี่ย เจ้าตัวแมกมาเนี่ยก็คือเหมือนสลามนั่นแหละทุกคน เวลาเราฆ่าสลามใช่ไหม มันก็จะได้ slime ball อันนี้ก็คือเหมือนมันเป็นสลามที่มันแบบเป็นแมกมานะทุกคน ทำไมผมไม่ได้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือผมไม่แน่ใจเลยนะทุกคน โอ้ ข้างบนนั้นเหมือนว่าจะมี แมกมา อู้ มีแมกมาตกลงไปด้วย นะ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบตุยเย่ไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ โอเค ไบโอม ขออนุญาต จึ๊บ ไบโอมแมกมา โอ้โห อ่ะ screenshot เรียบร้อย นะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย ก็เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ